สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับช่วงนี้ที่มีราคายางพารานั้นปรับลดลงดิ่งลงมากนั่นเองครับ กยท.จึงเรียกสมาคมถก ห้า มิถุนายนนี้ ปมราคายางพาราต่ำหลังเอกชนชะลอการซื้อนั่นเองครับ คณะกรรมการการยางเรียกสมาคมของยางพาราถกหาทางออกปมราคายางลดต่ำลงทุกชนิดหลังเอกชนชะลอการซื้อเหตุไม่มั่นใจในเศรษฐกิจโลกนั่นเองครับ นายเพิกเลิศวังพงศ์ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยว่ากยท.เชิญสองสมาคมที่เกี่ยวข้องกับยางพารามาก็คือสมาคมยางพาราไทยและสมาคมน้ำยางข้นหารือถึงสถานการณ์ราคายางพาราที่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดวันนี้คือเมื่อวานก็คือ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเทียบกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ลดลง สองบาทสี่สิบสาม สตางค์จากราคา หกสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ นายสุขทัศน์ต่างวิริยกุลรองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการในฐานะผู้รักษาการแทนผู้ว่าการกยท.กล่าวว่าในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ก็คือกยท.จะหาทางหาร่วมหารือกับสมาคมที่เกี่ยวข้องกับยางพาราเพื่อร่วมกันหาทางออกและช่วยพยุงไม่ให้ราคายางพาราลดลงอีกเพราะหลังจากสถานการณ์ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศนโยบายภาษีส่งผลให้มีการชะลอการซื้อจากเอกชนไทยส่งผลให้ราคายางพาราปรับตัวลดลงทันทีแม้ราคายางพาราช่วงนี้จะปรับตัวลดลงไม่มากเท่าช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศนโยบายภาษีเมื่อต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลดลงทันทีถึง สิบ บาทต่อกิโลกรัมแต่การลดลงของราคายางพารายังเห็นได้อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นั่นเองครับ ดังนั้นกยท.จำเป็นต้องแสวงหาความร่วมมือกับภาคเอกชนผู้ใช้ยางพาราอยากรับฟังปัญหาอุปสรรคของอุตสาหกรรมยางพาราว่าเขาคิดอย่างไรมีนโยบายอย่างไรในการรับซื้อยางพารานั่นเองครับทั้งนี้กยท.แสดงความรับผิดชอบต่อภาคเกษตรกรชาวสวนยางโดยจะร่วมกับเอกชนเพื่อช่วยพยุงราคายางพาราผ่านกลไกเงินกองทุนของกยท.ที่มีเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้องค์กรเกษตรกรและเพื่อให้มีการชะลอการขายยางพาราออกไปในช่วงที่ตลาดยังไม่มีความมั่นใจต่อปัญหาเศรษฐกิจโลกนโยบายภาษีของทรัมป์จาก จึงมีการชะลอการซื้อหรือซื้อแต่ราคาก็ลดลงมาตลอดนั่นเองครับ กยทแสวงหาความร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อดูแลราคายางพาราที่ชาวสวนยางจะขายได้ แต่ราคาปรับตัวลดลงปัญหาสำคัญก็คือกำลังซื้อต่างประเทศที่ลดลงส่งผลให้ราคาน้ำยางกระทบเพราะว่าไม่มั่นใจจึงมีการชะลอการซื้อเช่นเดียวกัน ล่าสุดสถานการณ์ราคายางพาราในวันที่ สาม มิถุนายน คือเมื่อวานนี้เทียบกับวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนพฤษภาคมก่อนหน้านั้น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การยางก็คือมียางแผ่นรมควันชั้น สาม ราคาจะอยู่ที่ หกสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ลดลง สองบาทสี่สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมจากราคาเดิมที่ หกสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์นั่นเองครับ สำหรับน้ำยางสดราคาอยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ลดลง ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมจากราคาเดิม หกสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ สำหรับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ลดลง ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม จากที่เดิมราคาอยู่ที่ หกสิบบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม หากเทียบราคายางพาราในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทียบกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะพบว่าปรับลดลงแทบจะทุกชนิดอย่างนั่นเองครับ นี่ก็คือปัญหาใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ยางพาราช่วงนี้นั้นก็ลดลงอย่างมากนั่นเองครับ อย่างไรเราก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้เช่นเคยอย่าลืมฝากกดติดตามทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คืบหน้าอย่างไรผมจะมารายงานให้รับรู้กันอีกครั้งหนึ่งครับ